ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีก แล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาพระ รอดกู่วัดมหาวัน พิมพ์ใหญ่นะครับวันนี้นำพระรอดกู่วัดมหาวันพิมพ์ใหญ่มาให้ท่าน ผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับแล้วกลับกล้องก่อนนี่ครับ พระรอดกู่วัดมหาวันพิมพ์ใหญ่ ครับสวยงามนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่เป็นพระรอดกู่วัดมหาวัน นะครับที่ด้านหลังนะครับเนื้อ ออกดำนะครับออกดำสีน้ำตาลเนื้อแก่งแข็งเป็นหินเลยครับอายุเก่าถึงหนึ่งหนึ่งพัน สามร้อยกว่าปีเกือบสี่ร้อยปีนะครับ ผู้สร้างคือนางจามเทวีฤาษีวาสุเทพนะครับท่านผู้ชม เอามาชมกันนะครับมาชมกันหลายองค์ผมมีทั้งหมดนี้นะครับ ชุดนี้ทั้งหมดตัวอยู่ในกล่องนะครับผมไม่ได้ ผมบันทึกได้บรรจุเข้ากล่องไว้แล้วก็ใส่ถุงไว้นะครับถุงพลาสติกไว้มองไม่ค่อยเห็นหน้าชัดเจน ท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับพระรอดกุวัดมหาวันเป็นพระที่เก่ามากและแท้ด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เห็นทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชม พระรอดกุวัดมหาวัน ลองดูมีหลายพิมพ์นะพิมพ์ใหญ่มีถึงสี่สิบพิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ มีถึงสี่สิบพิมพ์ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่อีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์หลวง หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะแต่ละองค์นะครับท่านผู้ชม หน้าตาจะไม่เหมือนกัน นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับกราบเรียนเชิญหลังไมค์ได้เลยศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งเบอร์นี้ผ่าน เบอร์ไลน์นะครับแอปเบอร์ไลน์มาได้เลยครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม หก หนึ่ง หนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอนะครับถ้าท่านใดสนใจโทรมาหลังไมค์ ผมมีชุดนี้เหลือสี่สิบองค์ครับผมปล่อย เยอะแล้วเพราะผมมี ที่ผมซื้อมาทีแรกตั้งเจ็ด เจ็ดหม้อนะครับเจ็ดหม้อ ของวัดมหาวันเป็นหม้อเป็นไหวัดมหาวันนะครับ ผมซื้ออายุเก่าถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ผู้สร้างคือนางจามเทวีนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ผมใช้กล่องไว้แพ็คกล่องไว้นะครับ ใส่กล่องไว้รักษาไว้มาตรฐานอย่างดีแต่สวยทุกองค์นะครับเป็นพระแท้ ท่านใดสนใจนะครับกราบเรียนเชิญหลังไมค์ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง นี่นะครับ ครับนี่นะครับ ภาพเล็กนะครับภาพเล็กภาพหน้าจอผมกลับกล้องนะครับแล้วกลับกล้องใหม่ ภาพนี้นะครับท่านผู้ชม นี่คือพระรอดกรุวัดมหาวันเป็นพิมพ์ใหญ่ผมชัดนะครับผมชัด ก็สามารถติดกระจกเข้าสบายสบายไม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดท่านใดสนใจกราบเรียนเชิญหลังไมค์ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง วันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจกดคอมเมนต์ไว้นะครับ พอชุดนี้ถ้าผมลงโฆษณาคงไม่นานนะครับคงไม่นานคงจะไปหมดแน่นอน คงไม่นานนะครับ แป๊บเดียวคงจะไม่เหลือ แน่นอนนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ